สวัสดีครับ ผม Tony ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Crypto To The Moon รายการวิเคราะห์ข่าวคริปโต และตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลแบบเข้มข้น วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นร้อนของตลาด กับการกลับมาของ Terra Luna Classic หรือ LUNC ที่ราคาพุ่งขึ้นอย่างร้อนแรงเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในช่วงสั้นๆ หลังจากเหตุการณ์ไวรัลที่ Binance Blockchain Week ที่ดูไบ จนทำให้นักลงทุนทั่วโลก หันกลับมาจับตาโครงการที่เคยล้มครั้งนี้อีกครั้ง นอกจากแรงกระเพื่อมจากกระแสไวรัลแล้ว ยังมีปัจจัยพื้นฐาน ด้านเทคนิค การอัปเกรดเครือข่าย และประเด็นทางคดีความของ Do Kwon ที่อาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นนักลงทุน และทิศทางของ LUNC ในลำดับต่อไป ไปติดตามพร้อมกันครับว่า LUNC จะเป็นเพียงกระแสชั่วคราว หรืออาจเป็นสัญญาณการฟื้นตัวครั้งใหญ่ของเครือข่ายเทอร่า
ตอนที่ หนึ่ง ข่าวหลักและเหตุการณ์ที่จุดกระแส LUNC ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา Terra Luna Classic หรือ LUNC กลายเป็นหนึ่งในเหรียญที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตลาดคริปโต หลังราคาปรับตัวพุ่งแรงเฉียด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โดยมีจุดเริ่มต้นมาจากเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆ แต่กลับสร้างไวรัลได้ทั่วทั้งโซเชียล ในงาน Binance Blockchain Week ที่ดูไบ นักข่าวของสำนักข่าวเศรษฐกิจชื่อดัง เอียนอาลิสันจาก CoinDesk ปรากฏตัวพร้อมสวมเสื้อยืดลาย Terra Luna รุ่นเก่า ขณะกำลังสัมภาษณ์แขกบนเวที ซึ่งเพียงไม่นาน ภาพดังกล่าวก็ถูกแชร์ต่อไปอย่างล้นหลามในชุมชนคริปโตบน X และ Reddit หลายคนมองว่านี่คือการระลึกถึงยุครุ่งเรืองของ Terra และทำให้เกิดกระแสคาดการณ์ว่า LUNC อาจกลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ปัจจัยเบื้องหลังที่สำคัญไม่ใช่เพียงแค่ไวรัลเสื้อยืด แต่ยังรวมถึงการอัปเกรดระบบเครือข่าย Terra Classic ที่จะช่วยเร่งความเร็วการทำธุรกรรม และรองรับโครงสร้างการใช้งานที่มากขึ้น ซึ่ง Binance ได้ออกมาสนับสนุนอย่างเป็นทางการ โดยมีการหยุดการฝากถอนชั่วคราว เพื่อเตรียมระบบสำหรับการอัปเกรดครั้งนี้ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลจากสถิติ on-chain ที่เผยให้เห็นว่า มีการเผาเหรียญ LUNC เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากฝั่ง Binance เอง ซึ่งช่วยลดปริมาณเหรียญหมุนเวียนในตลาด และมีส่วนเสริมแรงความเชื่อมั่นด้านเศรษฐศาสตร์โทเค็น ด้านนักวิเคราะห์หลายสำนักชี้ว่า แรงซื้อรอบนี้เกิดจากทั้งปัจจัยกระแส และพื้นฐานทางเทคนิคผสมผสานกัน พร้อมเตือนว่าความผันผวนยังคงสูง และนักลงทุนต้องระวังการปรับฐานราคาที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ แต่ที่แน่ ๆ คือ การกลับมาครั้งนี้ทำให้ชื่อของ Terra Luna Classic ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางรอบใหม่อีกครั้งในตลาดคริปโต
ตอนที่ สอง วิเคราะห์แนวโน้มตลาด และปัจจัยขับเคลื่อนราคา LUNC การฟื้นตัวของ Terra Luna Classic ในรอบนี้ ถูกมองว่าไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ หรือจากกระแสไวรัลเพียงอย่างเดียว แต่มาจากปัจจัยพื้นฐานที่เริ่มแข็งแรงขึ้นกว่าช่วงหลังเหตุการณ์ล่มสลายของ Terra เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง อย่างมีนัยสำคัญ หนึ่งในปัจจัยสำคัญคือกลไกการเผาเหรียญหรือ Burn Mechanism ที่ถูกชุมชนผลักดันต่อเนื่อง โดยเฉพาะบทบาทของ Binance ที่ยังคงสนับสนุนการเผา LUNC ผ่านค่าธรรมเนียมการเทรด ซึ่งส่งผลต่อการลดปริมาณเหรียญหมุนเวียนในตลาดจริง และสร้างแรงคาดหวังว่า ในระยะกลางถึงยาว จะกระตุ้นให้เกิดภาวะขาดแคลนเชิงอุปทานมากขึ้น อีกปัจจัยที่ถูกจับตามองคือ แผนการฟื้นฟูเครือข่าย Terra Classic ที่ชุมชนกำลังผลักดัน เพื่อยกระดับการประมวลผลธุรกรรม รวมถึงวางรากฐานใหม่ให้รองรับระบบเศรษฐกิจแบบ DeFi และ DApps ได้อีกครั้ง หากกระบวนการอัปเกรดสำเร็จ และสามารถดึงนักพัฒนาใหม่เข้ามาได้ จะทำให้ LUNC มีคุณค่าพื้นฐานมากกว่าการเป็นเหรียญเก็งกำไรเพียงอย่างเดียว ขณะเดียวกัน สถานการณ์ทางกฎหมายของ Do Kwon ผู้ก่อตั้ง Terra ยังคงเป็นแรงกระเพื่อมทางจิตวิทยาต่อราคาของ LUNC นักลงทุนบางส่วนมองว่า หากมีข้อสรุปที่ชัดเจนและเป็นบวกต่อผู้ถือเหรียญ ก็อาจทำให้ความเชื่อมั่นกลับมาได้รุนแรงยิ่งขึ้น ในทางกลับกัน หากความคืบหน้ามีผลในแง่ลบ ราคาก็อาจเผชิญแรงเทขายอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน ด้านการวิเคราะห์เชิงเทคนิค นักวิเคราะห์จากหลายสำนักเริ่มเห็นสัญญาณการกลับตัวขึ้นของราคาตั้งแต่ปลายเดือนก่อน โดยมีปริมาณการซื้อขายหรือ volume เพิ่มสูงต่อเนื่อง อีกทั้งยังเกิดรูปแบบกราฟที่สะท้อนถึงแรงสะสมของนักลงทุนกลุ่มใหม่ ที่เริ่มเข้าสู่ตลาด LUNC แต่สิ่งที่หลายฝ่ายเน้นย้ำคือ การฟื้นตัวครั้งนี้ยังอยู่ในบริบทของตลาดที่มีความผันผวนสูง นักลงทุนจึงควรจับตาปัจจัยต่อไปนี้อย่างใกล้ชิด ความต่อเนื่องของกระบวนการ burn ความชัดเจนของแผนพัฒนาเครือข่าย ท่าทีและการสนับสนุนของ Binance ความเคลื่อนไหวทางกฎหมายของ Do Kwon กระแสตลาดคริปโตโดยรวม โดยเฉพาะ Bitcoin และ Altcoins ภาพรวมตอนนี้ LUNC ยังถือว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการฟื้นตัว ซึ่งสามารถสร้างแรงส่งต่อไปได้ หากปัจจัยบวกเหล่านี้ยังคงเดินหน้าในทิศทางเดียว ตอนที่ สาม เหรียญเด่น และภาคส่วนที่ได้รับแรงกระเพื่อมจาก LUNC การฟื้นตัวครั้งนี้ของ Terra Luna Classic ไม่ได้เกิดขึ้นแบบโดดเดี่ยว แต่ยังส่งผลสะเทือนไปยังเหรียญอื่นที่อยู่ใน Ecosystem ของ Terra ด้วย โดยเฉพาะ U S T C ซึ่งให้เป็น Stablecoin ของระบบ Terra เดิม ก่อนจะเสียการตรึงมูลค่า หรือ depeg เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง จนนำไปสู่วิกฤตครั้งใหญ่ของโครงการ ในช่วงที่ LUNC ราคาพุ่งขึ้นอย่างร้อนแรงครั้งนี้ ตลาดเริ่มเห็นปริมาณคำสั่งซื้อของ U S T C เพิ่มขึ้นตามไปด้วย พฤติกรรมดังกล่าวถูกตีความว่าเป็น แรงเก็งกำไรล้วนๆ หรือเป็นการเดิมพันความหวังของนักลงทุนที่เชื่อว่า ถ้าชุมชนสามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจบนเครือข่าย Terra Classic ได้ ก็อาจมีโอกาสเห็น U S T C กลับมามีบทบาทอีกครั้ง แต่ต้องย้ำว่า นั่นยังคงเป็นความคาดหวังเชิงจิตวิทยา มากกว่าปัจจัยพื้นฐานในปัจจุบัน นอกจาก U S T C จะได้รับแรงกระเพื่อมแล้ว ยังมีโปรเจกต์ที่พัฒนาบนโครงสร้าง Terra Classic บางส่วน ที่เริ่มกลับมามีสภาพคล่องเพิ่มขึ้น ทั้งในรูปแบบ DAPP N F T Marketplace หรือโครงการ DeFi รายย่อยที่ต้องการโอกาส Restart อีกครั้ง ซึ่งบ่งชี้ว่านักพัฒนาบางรายยังคงไม่ละทิ้งระบบนิเวศนี้ ศูนย์กลางสำคัญของ Ecosystem นี้ยังคงเป็น Binance บวกชุมชนผู้ถือ LUNC ซึ่งถือเป็นสองแรงขับเคลื่อนที่ชัดเจนที่สุดในตอนนี้ สิ่งที่ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดคือ การประกาศแผน Roadmap การฟื้นฟูเครือข่ายในปี สองพันยี่สิบห้า การกระตุ้นสภาพคล่องบน DeFi และการสร้าง T V L ให้กลับมา การพยายามผลักดัน Utility ใหม่ๆ ของ LUNC นอกเหนือจากเก็งกำไร ความเป็นไปได้ในการเชื่อมต่อกับ E V M หรือ Cross Chain อื่น ๆ ความร่วมมือกับ C E X หรือ DEX เพิ่มเติมนอกจาก Binance นักวิเคราะห์บางรายระบุว่า หาก LUNC สามารถพิสูจน์ได้ว่า ไม่ใช่เพียงเหรียญอดีตอันเลวร้าย แต่เป็นโปรเจกต์ที่กลับมาสร้างคุณค่าใหม่ได้จริง ตลาดอาจตอบรับอย่างรุนแรงยิ่งกว่าเดิม เพราะแรงศรัทธาที่กลับมาหลังเจ็บหนัก มักเป็นเชื้อเพลิงที่ทรงพลังในตลาดคริปโต ความท้าทายสำคัญที่ Ecosystem ต้องเผชิญมีตั้งแต่ การกู้คืนความเชื่อมั่นผู้ใช้ระดับสถาบัน การซ่อมแซมความเสียหายจากอดีตอันหนักหน่วง การพิสูจน์มูลค่าพื้นฐานของเครือข่ายใหม่ การแข่งขันจาก Layer One อื่นที่แข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า แต่ในทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ และแน่นอนว่าตลาดกำลังจับตา Terra Luna Classic อย่างไม่กระพริบตา
ตอนที่ สี่ ปัจจัยมหภาคกับสภาพอารมณ์ตลาด แรงกระแทก versus แรงหวัง ในขณะที่ Terra Luna Classic LUNC กำลังจุดไฟความหวังขึ้นอีกครั้ง เราต้องไม่ลืมว่าทั้งตลาดยังอยู่ภายใต้แรงกดดันระดับมหภาคอย่างหนัก โดยเฉพาะจากสหรัฐ ซึ่งเป็นตัวกำหนดทิศทางสภาพคล่องของโลกคริปโต สัญญาณที่กระทบตลาดล่าสุดได้แก่ หนึ่ง. ความไม่แน่นอนเรื่องดอกเบี้ยของเฟด นักลงทุนกำลังเฝ้าดูว่า เฟดจะลดดอกเบี้ยหรือไม่ เพราะถ้าไม่ลด ดอลลาร์แข็ง คริปโตโดนทุบ ตลาดจึงอยู่ในโหมด fear สอง. ความผันผวนของ B T C Bitcoin ยังเป็นเสาหลักทำให้ Altcoin รวมถึง LUNC แพ้เมื่อ บี ที ซี อ่อนแรง เด่นเมื่อ บี ที ซี ฟื้นตัว สาม. สภาพคล่องจากนักลงทุนรายใหญ่ ไอ อี วาฬ วาฬเริ่มคัดเลือกเหรียญที่มีความหวังทางเทคนิคมากขึ้น LUNC ถูกหยิบเข้ามาอยู่ใน Watch List เพราะการ burn ของ Binance แต่ที่น่าสนใจที่สุด นักลงทุนกำลังโฟกัสเหรียญที่มีstory มากกว่าเหรียญที่แค่ให้ผลตอบแทน LUNC เท่ากับ story ที่พร้อมจะถูกเล่าอีกครั้ง มันคือเรื่องราวของเหรียญที่เคยตายแล้วฟื้น มันคือหนังภาคต่อที่ทุกคนอยากรู้ว่าบทจบจะเป็นอย่างไร และนี่คือพฤติกรรมคลาสสิกของตลาดกระทิง เมื่อกระทิงยังไม่กล้าออกมาวิ่ง แต่มันเริ่มขยับส้นเท้าแล้ว และ sentiment ตลาดตอนนี้เป็นยังไง Fear and Greed Index อยู่ฝั่ง Fear กระแสข่าวบวกเล็กๆ จูนความหวังกลับมา การเตรียม Hard Fork และ Burn ของ LUNC สร้างแรงเชื่อมั่น ปริมาณการเทรดพุ่งขึ้นมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ในบางวัน แสดงว่า demand ไม่ได้มาจากแค่สาย nostalgia แต่มีเงินจริงไหลกลับเข้ามา ภาพรวมตอนนี้จึงสรุปได้ว่า ปัจจัย ผลต่อ LUNC บี ที ซี อ่อนแรง อาจเกิดแรงปรับฐานสั้นๆ Binance หนุน เพิ่มความเชื่อมั่นและสภาพคล่อง กระแสบนโซเชียลสูง เกิดแรงเก็งกำไรต่อเนื่อง ความหวังฟื้นเครือข่ายปี สองพันยี่สิบห้า ใส่เชื้อไฟให้ Narrative ตลาดตอนนี้เหมือนเชื้อไฟแห้ง ต้องการเพียงประกายไฟเล็กๆ เพื่อจุดกระทิงให้ลุกพรึบ
ตอนที่ ห้า กลยุทธ์การลงทุนและความเสี่ยงสำคัญของ LUNC แม้ว่า Terra Luna Classic LUNC จะกลับมามีสัญญาณเชิงบวก แต่เหรียญนี้ยังเป็นสนามทดสอบความแข็งแกร่งของนักลงทุน เพราะมีทั้งโอกาสและความเสี่ยงที่ต้องพิจารณาแบบแยกหมวดชัดเจน โอกาส หรือว่า opportunities narrative ของการฟื้นคืนชีพ หรือว่า comeback narrative LUNC มีเรื่องราวที่สะเทือนตลาดในอดีต เมื่อขดซากฟีนิกซ์เริ่มฟื้นตัว ชาวตลาดชอบติดตาม การ burn supply ที่ต่อเนื่อง Binance เผา LUNC จำนวนมากทุกเดือน เครือข่ายประกาศแผน burn เพิ่มเติม supply ที่ลดลงจึงส่งผลบวกต่อราคาในระยะยาว การอัปเกรดฟื้นฟูเชน แผน Hard Fork และการพัฒนาใหม่ๆ ทำให้นักลงทุนมองว่า LUNC ยังไม่ตาย มีโอกาสกลับมาเป็นระบบนิเวศที่ใช้งานได้จริงได้ ปริมาณเทรดสูงขึ้นมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ในบางวัน หมายถึงมีเงินจริงกลับเข้ามา ไม่ใช่แค่กระแส FOMO ล้วนๆ ความเสี่ยง ประวัติความเชื่อมั่นพังยับ เหตุการณ์ U S T depeg ยังหลอกหลอนนักลงทุนทั่วโลก สถาบันการเงินใหญ่ยังไม่กล้ากลับเข้ามา
ราคาอาจแกว่งรุนแรง เพราะกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของสภาพคล่องอยู่ในมือ whales และนักเก็งกำไร การขายเพียงเล็กน้อย จึงกดราคาลงแรง อนาคตของระบบเศรษฐกิจบนเชนยังไม่ชัดเจน จำนวนผู้ใช้งานจริงยังน้อย DApps และพาร์ทเนอร์ยังจำกัด เชนยังต้องพิสูจน์ว่าคืนชีพได้จริง ไม่ใช่แค่ฟื้นชั่วคราว กฎระเบียบและมุมมองของหน่วยงานกำกับดูแล หลังเหตุการณ์ล่มสลายของ Terra สหรัฐและหลายประเทศ จับตาอย่างเข้มงวด กลยุทธ์แนะนำแบบเป็นกลาง ไม่ชักชวนลงทุน โปรไฟล์นักลงทุน แนวทางที่อาจพิจารณา กลยุทธ์ระยะสั้น เทรดตามข่าว burn hard fork หรือ volume พุ่ง กลยุทธ์ระยะกลาง เก็บทีละน้อยเมื่อราคาย่อตัวแรง กลยุทธ์ระยะยาว ลงทุนด้วยเงินเย็นเท่านั้น เผื่อใจเรื่องความผันผวนสูง สิ่งที่ควรจับตาต่อ Key Drivers ความสำคัญ Roadmap การฟื้นฟูระบบนิเวศ ถ้าเชนมีผู้ใช้จริง ราคาอาจกลับมาอย่างทรงพลัง นโยบาย Burn Supply เป็นตัวจุดโมเมนตัมรอบใหม่ การเคลื่อนไหวของ บี ที ซี ยังเป็นตัวกำหนดทิศทางรวมของตลาด การสนับสนุนจาก CEX ใหญ่ เพิ่มสภาพคล่องและ sentiment ตลาด สรุปตอนนี้แบบสั้นๆ LUNC ยังมีศักยภาพฟื้นตัว แต่ทุกอย่างยังขึ้นอยู่กับความสำเร็จของแผนฟื้นฟูในปี สองพันยี่สิบห้า ตลาดกำลังเปิดประตูโอกาสให้ LUNC อีกครั้ง แต่คนที่ก้าวเข้าไปต้องพร้อมรับความเสี่ยงทุกก้าวเช่นกัน
ตอนที่ หก บทสรุปและแนวโน้มในอนาคตของ LUNC เมื่อเรามองทุกมุมของสถานการณ์Terra Luna Classic ในตอนนี้ จะเห็นได้ชัดว่า LUNC กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง นับตั้งแต่เหตุการณ์ล่มสลายในปี สองพันยี่สิบสอง ตลาดเริ่มตอบสนองต่อข่าวดีเชิงโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นการ burn supply จำนวนมาก การสนับสนุนจาก Binance และการฟื้นตัวของกระแสสนทนาบนโซเชียลมีเดียทำให้ LUNC กลายเป็นเหรียญที่ถูกจับตาอีกครั้ง แม้นี่จะยังไม่ใช่หลักฐานยืนยันการฟื้นกลับสู่สถานะเดิม แต่ก็เป็นสัญญาณว่า ผู้คนยังไม่ลืม LUNC แนวโน้มในปี สองพันยี่สิบห้า จะถูกกำหนดโดยปัจจัยหลัก สาม ประการ ความสำเร็จในการปรับปรุงระบบนิเวศ และจำนวนผู้ใช้งานจริง นโยบาย burn โทเค็นและการจัดการ supply อย่างต่อเนื่อง ภาพรวมตลาดคริปโต และกระแสทุนไหลเข้ารอบใหม่ หากปัจจัยเหล่านี้พัฒนาไปในทิศทางที่บวก LUNC อาจกลับมามีบทบาทที่จับต้องได้ในอุตสาหกรรมคริปโตอีกครั้ง แต่ถ้าแผนฟื้นฟูสะดุดเพียงจุดเดียว ทุกอย่างอาจกลับสู่จุดที่ความเชื่อมั่นหายไปเหมือนเดิม สิ่งสำคัญที่สุดคือ นักลงทุนต้องใช้วิจารณญาณ และไม่ลืมบทเรียนครั้งใหญ่ในอดีต
และทั้งหมดนี้คือประเด็นสำคัญของ Terra Luna Classic ที่กำลังกลับมาเป็นกระแสอย่างร้อนแรงในตลาดคริปโต แต่ต้องย้ำชัดว่ารายการนี้นำเสนอเพื่อข้อมูลเท่านั้น ไม่ชักชวนลงทุน และทุกท่านควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจเสมอ พบกันใหม่ในตอนถัดไป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Tony จากช่อง Crypto To The Moon ด้วยนะครับ